พลตำรวจเอกทวี สอดส่องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผมจะเล่าเรื่องเก่าๆบางเรื่องให้ท่านฟังท่านคงจำได้มั้งท่านคงจำได้ว่าผมเนี่ยเคยถูกลอบยิงเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วหลังเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยอาวุธปืนสงคราม สองร้อย นัดผมได้รับบาดเจ็บสาหัสกระสุนเข้าที่สมองผมแล้วก็นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ตั้งพลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์ขึ้นมาเป็นผู้สอบสวนเป็นคนซื่อตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัดไม่มีใครซื้อได้พลตำรวจเอกธานีก็ระดมพลพรรคมือสืบสวนปรากฏว่าทำมาแล้วได้ข้อมูลมาแล้วออกหมายจับคนหลายคนคนหนึ่งเนี่ยชื่อสิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติอีกคนคือจ่าสิบเอกปัญญาศรีเหลาอดีตฐานหน่วยรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษซึ่งเวรกรรมตามทันเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งแต่สิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติหรืออีกชื่อหนึ่งชื่ออัธพลปาทานเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ข่าวบชปสกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดแต่ว่าคุณทวีครับได้เข้ามาช่วยงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะว่านายวรวุฒินี้มีความเชี่ยวชาญในการดักฟังโทรศัพท์และเผอิญเผอิญทะลึ่งอยู่ใน ดี เอส ไอ ในยุคที่คุณทวี สอดส่องเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ ด้วยนี่ผมไม่ได้พูดว่าคุณทวีเกี่ยวข้องกับกระบวนการยิงผมนะแต่ผมกำลังเล่าให้ฟังให้รู้หน่อยเรื่องพวกนี้ผมไม่เคยลืมหรอกคุณทวีให้ตายหาผมไม่มีวันลืมคุณทวีและผมคิดว่าคุณอาจจะไม่เกี่ยวข้องแต่ที่สำคัญเนี่ยมันมีเส้นโยงใยว่าเขาเนี่ยมาทำงานกับคุณอยู่ ดี เอส ไอ แล้วในหลักการแล้วผมนี่อยู่ในวงการราชการมานานจากกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดที่จะเข้า ดี เอส ไอ ได้เนี่ยต้องขอกันมาและที่ดี เอส ไอ ต้องเห็นด้วยก็แสดงว่าสิบตำรวจโทวรวุฒิที่มาอยู่กับคุณตอนนั้นแล้วถูกหมายจับข้อหาร่วมกันยิงผมนั้นน่าจะได้รับการขอร้องให้การย้ายมาช่วยราชการโดยตัวคุณเพราะคุณเป็นอธิบดีในยุคนั้นผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้กล่าวหาอะไรคุณผมแค่เอาความจริงที่มีหนึ่งเดียวมาเล่าให้ทุกคนฟังรวมทั้งพันตำรวจเอกทวี สอดส่องด้วย